ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับเป้นะคะ วันนี้เนี่ยเป้ตื่นเต้นมากทุกคนพาทุกคนมา complete look ไปงานอีเวนต์ด้วยกัน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเป้จะไม่ค่อยได้ไปอีเวนต์หรอกทุกคน เพราะว่างานประจำเป้อะมันแน่นมาก แต่วันนี้ล่ะฉันจะไป ก็เลยจะพาทุกคนมา complete look ให้ดูนะคะว่าวันนี้เนี่ยฉันจะแต่งหน้าอะไรยังไงดี ซึ่งลุคที่ได้เนี่ยเป้อยากได้ลุคที่แบบเป็นสาวเกานิดนึง เพราะตอนเนี้ยฉันแอบหลงรักผู้เกามาก ก็อยากให้ผู้เกาแบบประทับจิตประทับใจอะไรในตัวฉันนิดนึง ลุคที่เห็นเนี่ยก็ตามหน้าปกคลิปอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะพยายามปลอมตัวเป็นสาวเกาให้ได้มากที่สุด ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากล้างหน้าเสร็จเนี่ยเป้มีสูตรไม่ลับสำหรับการปลอมผิวหน้าของเราให้เป็นผิวเกา โดยการเอาสองตัวนี้มาผสมกันจ้า มันปังมากฉันเดบิวต์มาเรียบร้อยแล้ว กันแดดวิตามินกับไพรเมอร์คอลลาเจนเป็น favorite item ของเป้เลยใช้คู่กันแล้วดีมาก ให้งานผิวเกาหลีแบบสวยฉ่ำอย่างเป็นธรรมชาติ บีบออกมานะทุกคนผสมเข้ากันไปเลย เวลาลงผิวเนี่ยจะได้เนื้อที่เนียนฉ่ำแบบนี้เลย ตัวกันแดดวิตามินตัวนี้ทุกคนมันเป็นกันแดดแบบไฮบริดสูตรน้ำมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกไปชอบมากตัวเนื้อครีมนางเนี่ยบางเบา มีความเกลี่ยง่ายซึมไวไม่เหนอะหนะและที่สำคัญมีเทคโนโลยีพิเศษที่ชื่อว่า Porous Power เป็นตัวที่ช่วยควบคุมความมันบนผิวหน้าของเราพวก sebum control ด้วย กันน้ำกันเหงื่อได้ดี แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมีการบำรุงด้วย เพราะนางมีสารสกัดจากจมูกข้าว คอลลาเจน และเมือกหอยทากจากเมืองชั้นนำเกาหลีที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมือกหอยทากที่ดีที่สุด มาช่วยบำรุงผิวของเราให้มีความยืดหยุ่นแล้วก็ชุ่มชื้นด้วยนะคะเป้ชอบใช้ในวันที่เราอยากแต่งหน้าเบาๆ แล้วอยากหาครีมกันแดดสักตัวที่สบายหน้าก็คือเป้ก็จะใช้ตัวนี้ บีบออกมาเนี่ยนางจะเป็นน้ำสีขาวๆนะคะ ทาไปแล้วก็ไม่มีสีเหมาะกับคนที่มีผิวบางแพ้ง่ายที่สำคัญไม่อุดตันด้วย ส่วนไพรเมอร์ตัวนี้เป้ชอบเอามาใช้เวลาที่ผิวเป้แห้งมากๆ มีความเป็นแบบจุดๆกระดำกระด่าง แต่งหน้าไม่เรียบเนียนไม่สวยไม่ติดทนเลย แต่ลุควันนี้ของเราต้องการความผิวสวยหนักมากและติดทนหนักด้วยทำยังไงให้เครื่องสำอางฉันติดทนทั้งวันต้องตัวนี้เลย เนื้อครีมนางอ่ะจะเป็นสีเบจที่ทาไปแล้วจะปรับสีผิวให้สว่างขึ้นหนึ่งระดับ แต่ว่าไม่ได้ปกปิดนะ คือนางอ่ะไม่ได้หนาเหมือนเป็นรองพื้น เป็นเนื้อที่เกลี่ยง่ายๆ แต่ไม่เป็นคราบ ทาไปแล้วอ่ะช่วยเบลอรูขุมขนดีมาก ได้งานผิวเกาสุดๆ ดูสวยสุขภาพดีแม้ไม่ต้องใช้รองพื้น แล้วนางเนี่ยมีเมือกหอยทากจากเกาหลีนะคะ ที่เป็นตัวเดียวที่อยู่กับในกันแดดวิตามินเลย ช่วยบำรุงให้ผิวยกกระชับคืนความเต่งตึงให้กับผิวของเราด้วย คนผิวบอบบางเป็นสิวง่ายอ่ะใช้ได้ นางไม่มีพาราเบน มีความอ่อนโยน ไม่อุดตัน ไม่เป็นขุย แถมมีกันแดดและช่วยคุมมันถึง สิบแปด ชั่วโมงด้วยนะ ลุคเนี้ยสำคัญที่การปูพื้นผิวจริงๆ หลังจากนั้นนะเรารอสักพักนะคะ ให้มันเซ็ตตัวนิดนึง เอาคอนซีลเลอร์นะคะ มาเก็บรอยเบาๆ ลงรองพื้นแบบเบื้ บางๆ ไม่ต้องเอาแบบปกปิดเยอะนะทุกคน เพราะว่าเราอยากได้ finish look แบบงานผิวกระจกแบบนี้ จากนั้นเนี่ยจะเอาลิปเนื้อวาวสีชมพูนะคะ มาทาแก้ม ตาและปากเอาเป็นสีเดียวกันเลยทุกคน แล้วเอาอายแชโดว์สีชมพูนะคะ กลบเปลือกตาด้านบน เอาอายแชโดว์สีสว่างเนี่ยเป็นสีครีมครีมไม่ต้องแบบขาวนะ เอาเป็นครีมครีมพอนะคะ ทาใต้ตาสร้างเป็น dolly eye ทาหัวตาเนี่ยเน้นให้แบบมีความแบบตาสดใส ตาสว่างตาเด็กเนาะหลังจากนั้นเนี่ยจะเอาอายไลเนอร์กากเพชรวาดบนเปลือกตาแบบนี้เลยทุกคน ขั้นตอนนี้ขอให้ใจเย็นนะจ๊ะ เพราะว่าสิ่งที่เราสร้างมาเนี่ยอาจจะล้มละลาย เพราะขั้นตอนนี้ก็ได้ พยายามเบามือที่สุด อันนี้ขนาดมือเป็นคิดว่านิ่งแล้วนะ มันก็ยังสั่นเลยอะ่ะ ก็เลยแบบเส้นใหญ่เวอร์ แต่ที่เป้คิดในใจอะ่ะเป้อยากได้แบบอายไลเนอร์กากเพชรเส้นเล็กกว่านี้ คือจริงๆแล้วว่าไอตัวจิ้มจุ่มตัวนี้มันเป็นเส้นเล็กนะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่มือเราสั่นเราก็เราต้องแบบเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆเส้นก็เลยจะใหญ่ประมาณนี้ก็เออใหญ่สะใจดีเหมือนกัน หลังจากที่หน้าเริ่มจะเสร็จแล้วนะคะ เราอย่าลืมเติมคิ้วด้วย เขียนคิ้วให้แบบพอสังเขปพอไม่ต้องเอาเข้มมาก เพราะลุคนี้เนี่ยตาเข้มแล้วเนื่องจากมีขนตาปลอมถาวร ปากเนี่ยชมพูปรีสไปแล้ว แก้มก็ค่อนข้างจึ้งนิดนึงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคิ้วอย่าเข้มเน้นนะ อย่าเข้ม เอามาสคาร่าคิ้วสีอ่อนๆนะคะ ทากบสีคิ้วไปเลย เพราะเราต้องการให้แบบเออหน้าดูละมุนแล้วจุดเด่นเนี่ยอยู่ที่ตาที่เดียวที่แบบมีกากเพชรจึ้งขนาดนี้นะอ่ะ finish look ของหน้าเราก็จะได้ประมาณนี้แล้วทุกคนมันฉ่ำมากแล้วก็ไม่โป๊ะด้วย แค่หน้าก็สวยแล้ว เพราะเราลงผิวดีเห็นไหมไม่ต้องลงอะไรมากเลย ตอนนี้ยังไม่ finish นะคะ แต่ว่าหน้าเราเนี่ยเสร็จแล้วมีความละมุนมากเหมือนแบบนางฟ้าตกสวรรค์มาเลยทีเดียว คือแบบมีความเกามาก ฉันนึกว่าเป็นผู้เกาจริงๆนะ และมาที่ผมนะคะ ผมเนี่ยเราไม่อยากให้มันแบบเป็นทรงที่เป๊ะมาก มันไม่ใช่งานกาล่าเด้อมันเป็นแค่อีเวนต์นะคะ เดี๋ยวพี่จ๋าจะตกใจเอาได้นะคะ เราก็เลยจะเอาเป็นผมดัดสบายๆแบบนี้ แล้วก็เอากากเพชรเม็ดโตนะคะ มาติดตรงนี้แทน ค่อยๆติดไปเรื่อยๆเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวเองได้ finish look ออกมาแบบนี้เลยเป็นไงเกาพอไหมโครงหน้าเนี่ยอาจจะไม่เกาแต่ถ้าซูมผิวอย่างเดียวคือปังแน่ๆ ผู้เกาจะต้องประทับจิตประทับใจในตัวฉัน เดี๋ยวไปจะมีอีกคลิปนะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจกันแดดและไพรเมอร์หน้าฉ่ำแต่คุมมันเลิศสองตัวนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ SHOP MILLE EVEANDBOY WATSONS BEAUTRIUM และ 7-Eleven สาขาที่ร่วมรายการได้เลยนะ นอกจากนั้นเนี่ยฝากติดตามใน ไอ จี Facebook TikTok ของเป้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจฉันหน่อยละกัน วันนี้ไปละจ้า bye